สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับ ก็วันนี้มารีวิวเบาๆนะครับสำหรับสมมุตินะฮะหรือ Suppose นะฮะเป็นภาพยนตร์เรื่องสุดท้ายนะครับในชีวิตของผู้กำกับธนกรพงษ์สุวรรณนะครับ <coughs> ก็เป็นความพยายามครั้งที่สามนะครับที่จะมาดูหนังเรื่องนี้แล้วก็ได้ดูจนได้นะครับ ก็เป็นการเหมาโรงดูนะครับในราคา สองร้อยสามสิบแปด บาทนะครับสำหรับสมมุติเนี่ยเป็นภาพยนตร์ที่ไม่ได้มีเรื่องราวอะไรมากมายซับซ้อนนะครับ เป็นภาพยนตร์ที่ว่าด้วยความสัมพันธ์ที่มันล่องลอยแบบว่าล่องลอยไปเรื่อยๆล่องลอยไปเรื่อยๆนะฮะ โดยมี <coughs> เนื้อหาที่ค่อนข้างจะร่วมสมัยนะครับ พระเอกก็เป็นหนุ่มวัยรุ่น เอ่อ หนุ่มผู้ใหญ่ชนชั้นกลางนะครับ ส่วนนางเอกก็จะเป็นวัยรุ่นสาวที่มีความสัมพันธ์แบบไม่ได้ผูกมัด ไม่ได้ยึดติดนะครับ ตัวพระเอกและก็นางเอกเนี่ยมารู้จักกันนะครับ แล้วก็มีความสัมพันธ์กันในลักษณะของไม่รู้จักฉัน ไม่รู้จักเธอนะฮะ แต่เงื่อนไขเนี่ยต่างฝ่ายเนี่ยต่างไม่ได้วางเงื่อนไขให้ชัดเจนนะครับ อาจจะเป็นเพราะว่าตัวนางเอกชัดเจนอยู่แล้วนะครับ แต่พระเอกเนี่ยไม่ได้ชัดเจนในความรู้สึกนะครับ พอ <coughs> เงื่อนไขของความสัมพันธ์มันไม่ลงตัวเนี่ย มันก็เลยกลายเป็นว่าความสัมพันธ์แบบเนี้ยใครรู้สึกมากกว่าแพ้นะครับ <coughs> มัน มันจะง่ายกว่านี้นะครับ ถ้าทั้งสองฝ่ายนะครับ ตกลงในเงื่อนไขของความสัมพันธ์ให้ชัดเจนตั้งแต่แรกว่าต้องการความสัมพันธ์ในรูปแบบไหน แล้วก็จะมีความคืบหน้าไปแบบไหน มีเงื่อนไขยังไงนะครับ ห้ามอะไร อะไรได้ อะไรไม่ได้นะครับ <coughs> ถ้าเกิดถามผมว่ามันมีความสมจริงไหมในเรื่องของเรียลิตี้นะครับ สำหรับสมมุติเนี่ย ผมมองว่านี่เป็นหนังที่ค่อนข้างเรียวนะ แล้วก็มีความสมจริง แม้ว่าถ่ายมาแล้วเกือบ เจ็ดแปด ปีเนี่ย สามารถนำมาฉายในพศเนี้ย ก็เป็นหนังรักที่ร่วมสมัย มันมีความแจ๊สซี่ มันมีความลื่นไหลนะฮะ แต่ถามว่าอินไหม <coughs> พอดีไม่ค่อยมีความสัมพันธ์แบบลักษณะนี้เท่าไหร่นะฮะ ก็เลยอาจจะพูดได้ยากนะครับว่าจะอินหรือไม่อิน มันเป็นหนังที่เราดูเรารู้สึกว่ามัน มันก็เป็นรูปแบบหนึ่งของความสัมพันธ์ของผู้ชายผู้หญิงของคนร่วมสมัยนะครับ และหนังก็ถ่ายออกมาได้ ได้มี character นะ มันเป็นหนังสไตล์ มันเป็นหนังสาย ไอ จี สายโซเชียล ซึ่งถ้าเกิดมองว่า แปด ปีที่แล้วสามารถเล่าเรื่องในลักษณะนี้ได้ พศนี้ในปัจจุบันเนี่ยก็ไม่ได้มีความแตกต่างอะไรกันนะฮะ ถามว่าความสัมพันธ์ในลักษณะนี้มันมีจริงไหม ผมเชื่อว่ามันมีจริงนะฮะ และถามว่ามัน มันจริงอย่างที่มัน มันเรื่องจริงชีวิตจริงมันเป็น มันเป็นไหม มันก็ตอบยากนะครับ เพราะว่าเรื่องของชีวิตเนี่ย เรื่องของความรัก แล้วก็รูปแบบของความสัมพันธ์เนี่ย มันก็มีความหลากหลาย การที่จะเล่าเรื่องแบบไม่มี story ไม่มี background ไม่มีไม่มีภูมิหลังไม่มีปมความสัมพันธ์ของตัวละครต่างๆไม่มีไม่มีอะไรเลยคือเล่าแค่โฟกัสแค่ปัจจุบันนะฮะแล้วก็ไปเรื่อยๆแล้วก็ไหลไปตามเหตุการณ์เนี่ย <coughs> ถ้าจมไม่ลง มันก็จะกลายเป็นว่า มันก็จะกลายเป็นว่าคนดูก็จะไม่มีอะไรให้ยึดนะฮะ เพราะว่าคนดูส่วนใหญ่นะครับก็ไม่ได้มีความ ไหลไปเรื่อยๆตามตัวละครนะครับ <coughs> ถามว่าถ่ายกรุงเทพสวยไหมนะครับในพศนั้นก็ก็ประมาณหนึ่งนะฮะแต่ดูแล้วก็มีความรู้สึกว่าอนุสาวรีย์ที่เราอยู่ใกล้ๆนี้ที่เราที่เราใช้ชีวิตอยู่ในปัจจุบันนี้ที่แบบใช้ชีวิตอยู่ในปัจจุบันเนี่ยทั้ง เช้ากลางวันเย็นเนี่ยมันก็มีเสน่ห์ขึ้นมาอย่างพูดไม่ถูกนะครับแล้วก็ในสาย ไอ จี เนี่ยผมเองก็ค่อนข้างชอบถ่ายรูปลง ไอ จี นะ แต่ก็ไม่ค่อย ดี เอ็ม หาใครนะครับเพราะเขาไม่รู้จะไม่รู้เขาคงจะไม่ตอบเรา <coughs> ให้สองดาวครึ่งนะครับสำหรับ Suppose หรือสมมุตินะฮะเป็นหนังที่ โดดเด่นในแง่ของการแสดงของตัวนางเอกแพทชยานิดนะครับถือว่าเป็นบทที่แจ้งเกิดสำหรับน้องแพทเลยนะฮะ ถ้าถามถ้าถ้าให้พูดถึงความรู้ตรงๆนะครับระหว่างตัวละคร พระเอกกับนางเอกเนี่ยไม่ได้มองว่าเป็นเรื่องของผู้ใหญ่จีบเด็กนะไม่ได้มองว่าเป็นเรื่องของความแตกต่างของช่วงวัยหรือไม่หรือว่าเป็นความแตกต่างของ นิสัยใจคอบุคลิกและต่างๆนะครับมันเป็นหนังที่ ผู้ชายกับผู้หญิงไง มันบังเอิญโฟกัสบังเอิญ บังเอิญ มุมหนึ่งของเขากับมุมหนึ่งของเธอมันเข้ามาเชื่อมโยงกันนะครับแต่มันก็ไม่ได้แปลว่า ทุกอย่างจะคงที่กาลปาวสานนะครับ ถ้าใครจะตีความเป็นว่ามันเป็นจินตนาการก็สามารถมองได้นะครับนางพระเอกก็สามารถเล่าเรื่องออกมาได้อย่าง มีความน่าประทับใจอยู่ในระดับหนึ่งนะครับแต่แต่มันก็ไม่ได้แตะมันก็ไม่ได้ถ้ามันจะถ้ามันจะถ้ามันจะ ถ้ามันจะเลื่อนไหลถ้ามันจะวูบวาบนะครับ ก็อยากจะให้มัน มันมี คำตอบที่ชัดเจนมีความ มี มีเส้นเรื่องหรือมีความ มีบทสรุปอะฮะที่มัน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 จับต้องได้คล้ายๆกับชุงกิงเอ็กซ์เพรสของหว่องกาไวหรืออาจจะคล้ายกับหนังบางเรื่องนะครับแต่ว่า Suppose ไม่ใช่หนังที่แย่นะฮะแต่ว่าเป็นหนังที่เรา ถ้าบอกว่าจับต้องไม่ได้มันก็จับต้องไม่ได้แหละฮะแต่ว่า มันมันไม่สามารถยึดโยงในในแง่ของความรู้สึกของเราได้นะครับ เป็นหนังที่เหมาะกับการ ละเมียด ละเมียดละไม ละเลียดชีวิตนะครับ ไปพร้อมกับเครื่องดื่ม หรือว่าใครสักคนที่เรารู้สึกดีด้วย หรืออาจจะดูคนเดียวอย่างวันนี้ ผมอาจจะจินตนาการว่ามีใครสักคนมาดูด้วยนะฮะ อาจจะเป็น หญิงสาวสวย หรืออาจจะเป็นเด็กๆที่น่ารักอะไรอย่างเงี้ย มันก็เราก็สามารถ suppose เราก็สามารถสมมุติ ชีวิตของเรา ไปกับ มายาภาพยนตร์ มันก็เป็นไปได้นะครับ จริงๆหนังมีมีฉากที่น่ารักอยู่หลายฉากนะครับ โดยเฉพาะฉากก่อนที่จะเข้าสู่เลิฟซีนนะฮะ ฉาก ฉากบน Uber เนี่ยที่ พระเอกนางเอกหยอกล้อกันนะครับ ว่าเป็นพระเอกสมมุติว่าเป็นนักเขียน ส่วนนางเอกก็สมมุติตัวเองเป็นอีกแบบนึงเนี่ย ผมว่าเคมีของทั้งคู่เนี่ยดูเข้ากันมากนะครับ แล้วก็ดู คือถ้าเกิดว่า ถ้าเกิดว่ามันเป็นเรื่องจริง ถ้าสมมุติว่ามันเป็นเรื่องจริงเนี่ย มันจะมีเหตุผลอะไรอะไรสัก มันจะมีเหตุผลสักกี่ข้อที่ทำให้ ตัวนางเอกนะฮะ ตัวเดียนะฮะ หรือตัวแพทเนี่ย ไม่หยุดอยู่ที่ใครสักคน มันจะมีเหตุผลอะไรไหมที่ ผู้ชายที่ค่อนข้างจะ สมบูรณ์แบบ อาจจะไม่ได้สมบูรณ์แบบนะครับ อาจจะมีอะไรแปลกๆบ้างนะครับ แต่ว่าถือว่าค่อนข้างสมบูรณ์ใน ในความเป็น ปัญญาชนชนชั้นกลางเนี่ย ใน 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 เรียกว่าเป็นอุดมคตินะฮะ ผู้ชายในอุดมคติระดับหนึ่งเลยนะ ระดับเนี้ยมีบ้านที่ใหญ่ มีงานการที่ดีทำ มีความพร้อม มีความโสด ทำไมผู้หญิง ที่อาจจะผ่านอะไรมาเยอะ หรือจะเป็นนักล่าแต้ม หรืออะไรก็ตามเนี่ย ทำไมถึงไม่ได้รู้สึกสนใจหรือปัก หรือจบยอมจบอยู่ที่ตัว ตัวอนันดาเนี่ย มัน มันก็เลยมีความรู้สึกว่า ถ้าเขาได้คุยเงื่อนไขเพิ่มนะฮะ ว่า เป็นไปได้ไหมที่จะ ที่จะเพิ่มพัฒนาความสัมพันธ์ หรือว่า เปลี่ยนรูปแบบของความสัมพันธ์ระหว่างกันเนี่ย มันพอจะมีความเป็นไปได้ไหมนะฮะ สมมุติว่ามันมีความเป็นไปได้ หนังเรื่องนี้อาจจะจบได้ดีกว่านี้ก็ได้นะฮะ หรือว่าถ้ามันเป็นไปไม่ได้ มันก็ควรจะมีเหตุผลอะไรบ้าง สักหน่อยไหม ในการที่จะบอกเราว่าทำไมความสัมพันธ์ ไม่สามารถพัฒนาหรือว่าเปลี่ยนแปลงในในรูปแบบอื่นที่มัน ที่มันอาจจะเหมาะสมกับทั้งคู่มากกว่ากันนะฮะ สำหรับ suppose หรือสมมุติก็อย่างที่บอกนะครับ ให้สองดาวครึ่งดูได้นะฮะ ไม่ดูก็ไม่ได้เป็น ไม่ได้ ไม่ดูก็ไม่ได้ผิดบาปอะไรนะฮะ แต่ว่าก็อาจจะเสียดายเล็กๆนะครับ สำหรับงานส่งท้ายของคุณอั๋นธนกรนะครับ ขอบคุณที่รับฟังครับ สวัสดีครับ